กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและเพื่อนๆทุกคนครับ ผมหายไปประมาณปีหนึ่งครับ วันนี้กลับมาทำคลิปแล้ว ผมหายไปนานพอดีผมไม่ค่อยว่างครับ ติดเรียน ผมมีบางสิ่งเพิ่มเติมด้วย นี่เป็นไง หมดแรงเลย 15 ดาวแล้วไอ้น้อง โคตรแอคเลย วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด 5 ครับ กลัวเล่นแรงแล้วแพ้ มาไปกันเลย Here we go แล้วก็หน้านี้เดินตัดออกตรงส่วน มาเข้าเกมครับ แป๊บนึง ตั้งค่าแบบ <coughs> ยินดีต้อนรับสู่ ROV วันนี้เราก็มาเล่นทางด้านของซากาครับ โค้งเข้าหัว ถ้าเห็นในเกมผมไม่มีเสียงนี่คืออย่าสงสัยครับ ผมไม่ได้เปิดเสียงไว้ ใครมันจะไปเปิดเสียงตอนเล่นเกม คือปั่นโค้ง โอ้โห กูโดนมันแรกเลย เท่ระเบิด ช่วงแรกก็วัดเชิงกันไปฮะ โทรศัพท์ตู้ my phone โอ้โอ้โอ้ my PC my PC เนี่ยแค่เห็นแล้วอ่ะ คุณภาพของผมโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดี ช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อย โอ้โห โทรศัพท์ก็ไม่ดี ผมยังต้องมานั่งเล่นเกมอีก ผมอุตส่าห์ยอมทำเลยเนี่ย เจ็บ เขาเจ็บ เขาเจ็บ กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน คนอย่างผมกลัวที่ไหน คนอย่างผมกลัวที่ไหน แล้วได้ first blood เป็นไง เท่ไปเลย เออ ซิล กลับก่อน เกมนี้เราก็เจอเป็นหลายตัวนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆ เราเจอทั้งเวเลส เฮ้ย ฟอร์เรน ฟอร์เรนโดนเวเลสกดอะไรเนี่ย ในสภาพที่โทรศัพท์เป็นแบบนี้ ผมก็ยังจะเล่นเกมได้ สุดยอดไปเลย สมแล้วจริงๆที่เป็นฉัน ได้ first ด้วยโคตรเท่อะ เป็นไง ตันไปหนึ่งที แล้วโดนยกไป เจ็บดิ เจ็บดิ ร้องดิ เสียใจดิ กาบน้ำตาดิ ปาดน้ำตาดิ ร้องไห้ดิ อะไรของตัวนี้ โอ้โห ช็อตนี้ช็อตผมเติมเลนนะ ฟอร์เรน ดิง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 หนึ่ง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 เชิงมือ โอ้โห กูดูโง่ไปเลย กูโดนป้อมยิงสองหลอด อึบหนึ่งที สงสารดีเป็น เข้าปั่นละ เอิ่ม ไม่มีใครเห็น เรารู้กันอยู่แค่นี้แหละ ไม่มีใครรู้หรอก นะงั้นผมเล่นมุกเลย ผมเตรียมมุกมาแล้ว อะไรเอ่ยสีเหลือง สับปะรด อะไรเอ่ยมีสีแดง แอปเปิ้ล อะไรเอ่ย ยาวๆ ใหญ่ๆ อยู่ในส่วนของมนุษย์เรา แขน เห็นไหม ง่าย เหมือนปอกกล้วยเลย คือถ้าโทรศัพท์มันไม่แหลกอะน่าดีกว่านี้ โทรศัพท์เครื่อง 2,100 ถูกชิบหายเลย เออ ไปนู่นแล้วโทรศัพท์ตัว แล้วเวเลสโดนต่อยหมัดไปหนึ่ง เล่นมากี่ปีกี่ปีผมก็ใช้โปรไฟล์เดิม ไม่เคยเปลี่ยน เดี๋ยวลิงเดี๋ยวได้สู้ลิง มันไม่มีเพื่อนเล่นค่ะปกติผมเล่นกับเพื่อนผม ก็เกมนี้มันจะจบเมื่อไหร่วะเนี่ยกวนมา3 นาทีแล้วโอ้ย6 นาทีแล้ว เมื่อไหร่ช่องเราจะดังนะ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง นี่เป็นคำพูดของคุณย่าที่เคยกล่าวไว้ในไตรปิฎก พิภพ สังคังเฮียไม่รู้ได้ไต่เข้าโค้งอ่ะเรียบร้อยครับไปหนึ่งหมัดครับแล้วโอ้โหสากาครับเรียบร้อย น่ะหลบเท่ ชึบเรียบร้อยกลับบ้านดีกว่า นานเลย ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามน่าจะแบบบ่นไปละไอ้ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามดิฝ่ายเราหน้าบ่นแลดไปแล้วนะครับโอ้ไม่ทำอะไรเลยเล่นก็เล่นไม่ดี ก็ทำไงได้ดูสภาพโทรศัพท์ก่อน แค่มันเคลื่อนที่ได้มันก็บุญลาสาแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยใครมันปล่อยหมดใส่ผมบังอาจ เออ อะไรน้องคิดว่าพี่กลัวเหรอ แค่นี้ไปทำอะไรพี่ได้ Care about me Care about that if I F F โซ แล้วไถออกแล้วไถออกแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอของจริงกูน่ะของจริงกูน่ะของแท้ โอ้ my fele my film my phone เดี๋ยวเจอ my phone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  เรียบร้อย คุณภาพโทรศัพท์นี่คือแบบ ยิ่งกว่า iPhone 10 20อ่ะเออ iPhone 20อ่ะ ดีจัดดีจัด คุณภาพโทรศัพท์ดีจัด ไม่สนผมจะจบบ้าน <gasps> ไม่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 คนนี้ไม่ได้เกตอะ <laughs> หัวเราะเหี้ยเลย มดอะไรดำน้ำได้ มดดำ โอ้โห ผมโคตรฮา ต้องตลกแล้วไหมช็อตนี้ ตลกให้ผมเถอะ โอ้ยทำไมทีมมันใจกันจังวะ ฟอร์เรน 02 เดี๋ยว ฟอร์เรน โซสกอร์ สุดยอดเลย แบบ ทรงนี้น่าคือแบบเล่นฟอร์เรนระดับ เม็ดม่วงอะ น่าจะประมาณระดับประเทศได้ฮะคนนี้ ตอนเข้าเกมไม่ได้เช็คด้วยโล่อะไร โอ้ยเก่งแท้ และตีบ้านและตีบ้านแทนแล้ว แบบนี้รอดยากครับ ผลักคีปแต่ไม่ได้ผลักคนเสร็จผมตีบ้านผมต่อยจริง คนจริงต่อยบ้านครับ ฮึบ ร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วตอนกลางคืนลืมแล้วกูจะกด <sighs> ชีวิต แค่หมุนหน้าจออะก็เท่แล้วอะ แต่เราก็เท่อยู่แล้วซะด้วยไงทุนเดิมเราอะ แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย โอ้ โห ถ้าตูไลท์นะกูว่าตูน่าจะแตกว่ะ หมายถึงอะไรแตกอ่ะพี่ โทรศัพท์กูเนี่ย คิดว่าผมดักพุ่มผมจะทำอะไร ใช่แล้วตีคีปแล้วไถ่ไปเลยแล้วคนจริงไถ่คีปคนจริงไถ่คีปคนจริงเขาเล่นกันแบบนี้แล้วมันไม่ตาย นั่นแหละระเบิด นั่นแหละ ผมตีเบาจังอ่ะออกของผิดเหรอ บ้านตูไม่เรียกออกของผิด บ้านกูเรียกของมั่วทรงเนี้ยดูคิวแซกมาแล้วแน่นอน โอ้โห เคยดูคิวแซกบอ พิมพ์ถูกปะวะ ถ้าไม่เคยนี่คือแบบ ออกของฟอเรนถูกแล้วอันนี้แบบเก่งมากครับ คือนี่เหมือนเขาเล่นมาประมาณ80 ล้านปีแล้วความจริงอะ แค่เขาแอปเขาเล่นไม่เป็น แล้วทำไมตัวตูบอกโอ้โห frame rate ระดับมหาพระเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครบังอาจทำร้ายเพื่อนผม มันต้องโดน ไม่ใช่มึง โอ้ยหลุดคำหยาบแล้วตู ใครก็ได้ในประเทศไทยที่ไม่ใช่คุณครับ คือมันพานเรียบร้อยมาเดียว เพลงทำผิดเล่น โอ้ยแหลก ผมช่วยเพื่อน ผมช่วยเพื่อน คนจริง คนจริง ไม่ตัดช่วงบนหรอก เอ้ยไม่ใช่ไม่ตัดช่วงบน ตัดช่วงบนดิ ออกแล้ว เรียบร้อยทีมผม แค่นี้ก็สามัคคีกันละ แค่นี้ก็รู้แล้วไหม สมาซึกคือมาซึกคือคือนายโย คิโซคืออายา จบเถอะผมขอร้อง ผมยอมแล้ว ผมกลัวแล้ว ตอนนี้ก็เก็บไปด้วยที่สกอร์เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ defeat นั่นแหละสาเหตุที่ไม่อยากอัดคลิป แล้วเล่นไปด้วย ไม่งั้นมันก็จะอยู่สภาพแบบนี้ โอเค แล้วก็สกอร์ของตานี้ คนที่ได้ M ก็คือสจวตครับ แล้วก็สกอร์ตานี้จบที่ 15-26 ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิป แล้วก็ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ ไซโยนาระ ขอบคุณครับ แล้วก็หากใครที่สงสัยนะครับว่าทำไม ผมถึงตัดต่อได้แย่ขนาดนี้ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมหัดตัดต่อฮะ แล้วก็ อย่าสงสัยมาก ขอบคุณครับ แล้วก็ ฝันดีครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอัดคลิปตอน สองทุ่มห้าสิบ Good night.